ตามที่พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา สี่สิบเจ็ด เพื่อสร้างหลักประกันให้กับบุคคลในพื้นที่ โดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมตามความพร้อมความเหมาะสม และความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ให้คณะกรรมการสนับสนุนและประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดหลักเกณฑ์ เพื่อให้องค์กรดังกล่าวเป็นผู้ดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่โดยให้ได้รับค่าใช้จ่ายจากกองทุน ทั้งนี้ ภายใต้หลักเกณฑ์ที่กำหนด เทศบาลเมือง ปู่เจ้าสมิงพราย ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ได้ศึกษาและพิจารณาหลักเกณฑ์ตามประกาศของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่กำหนดแนวทางการสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นแล้ว เห็นว่าการสมัครเข้าร่วมดำเนินงานกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในด้านการดูแลสุขภาพอนามัยเป็นอย่างมาก เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ได้ดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ มาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้ดำเนินการเป็นรูปธรรมชัดเจนในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการดำเนินกิจกรรมโครงการที่หลากหลาย มีการติดตามประเมินผล การรายงานผลการดำเนินงานและด้านการเงินของแต่ละโครงการผ่านเว็บไซต์ของสปสช โดยให้กองทุนเป็นผู้บันทึกข้อมูลเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถติดตามการดำเนินงานได้ครอบคลุมทุกองค์กร กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมือง ปู่เจ้าสมิงพราย ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของกองทุน โดยมีการสนับสนุนและส่งเสริมกลุ่มแม่และเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนพิการ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพที่มีความเสี่ยง และกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่อยู่ในพื้นที่ให้สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งได้มีประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ มีเป้าหมายให้ทุกกองทุนจัดทำแผนสุขภาพชุมชน แผนสุขภาวะชุมชน คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนได้รับการดูแลโดยชุมชน ภารกิจที่สำคัญคือสร้างความเป็นเจ้าของ และการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในชุมชน รวมถึงการพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการกองทุน